พามาเก็บลูกพลับที่ต้นบ้านแม่ย่าญี่ปุ่นแต่ละต้นเนี่ยอยู่สูงๆทั้งนั้นเลย
ที่ พ่อบ้านก็ ดี ไอ วาย ทำไม้มาสอยลูกพลับ
บอกอีแม่ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวจะช่วยสอยเก็บอีกแรงเริ่มจากไม้แรกก็สอยมาได้ละหนึ่งลูกพลับเนี่ยกรอบอร่อยนะแต่กว่าจะได้กินเนี่ยก็ยากรวมพลังออกลูกอยู่กิ่งที่สูงๆกันนั่นแหละจับจังหวะไม้สอยได้ก็เริ่มได้เยอะแล้วเจ้าดำก็มาแอบเชียร์ทุกทีปีนี้ก็เหลือแมวจรอยู่ตัวเดียวละตัวอื่นไปเที่ยวไหนไม่รู้ไม่ยอมกลับมาพ่อบ้านก็มีหน้าที่สอยไปอีฉันก็ปีนบันไดเก็บคู่ไปด้วยลูกพลับที่อยู่รอบๆบ้านแม่ย่าเนี่ยก็จะมีอยู่สองพันพันหนึ่งเนี่ยรสชาติกรอบหวานเก็บสดกินจากต้นได้เลยลูกจะไม่ใหญ่มากข้างในก็จะมีเมล็ดลูกแหลมๆรสชาติก็จะคล้ายๆละมุดกรอบของบ้านเราส่วนอีกพันเนี่ยลูกจะกลมๆแป้นๆแต่ว่าเก็บสดๆจากต้นมากินเลยไม่ได้เพราะว่ารสชาติฝาดมากต้องนำไปผ่านการแช่กับเหล้าญี่ปุ่นถึงจะหวานเนื้อฉ่ำกินได้อีกทีส่วนตัวเนี่ยอร่อยและชอบกินทั้งสองแบบและนี่ก็เป็นเนื้อของลูกพลับที่เก็บสดๆจากต้นปุ๊บกินได้ปั๊บเลยและแถวๆบ้านแม่ย่าเนี่ยก็มีต้นลูกพลับกันแทบทุกหลังเปรียบกับที่เมืองไทยก็คงจะ
เริ่ม ลูก ไป ต้น ส่วน ต้อง ถ้า
feel เดียวกับต้นมะม่วงที่มีแทบจะทุกบ้านแบบนั้นและสังเกตดูต้นลูกพลับของแถวบ้านแต่ละหลังเนี่ยเป็นต้นที่ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยเป็นต้นพลับที่ถือว่าเป็นสมบัติจากคนรุ่นก่อนๆอย่างต้นลูกพลับที่กำลังเก็บอยู่ต้นเนี่ยพ่อปู่บอกว่าเกิดมาก็เจอต้นนี้เลยอายุเกินอายุพ่อปู่ละก็เลยเป็นต้นที่สูงต้นใหญ่แบบนี้เก็บลูกพลับอยู่คุณป้ากับแม่ย่าก็กลับมาพอดีส่งลูกพลับให้ชิมกันสักหน่อยลูกพลับที่เก็บมาวันนี้ก็เก็บให้แม่ย่าด้วยต้นสูงเกินแม่ย่าเก็บเองไม่ไหว
ก็
และลูกพลับที่พ่อบ้านเก็บมานี้ก็เป็นลูกพลับอีกหนึ่งพันที่มีรสฝาดพันที่อีฉันบอกว่าเก็บสดๆจากต้นมาแล้วกินเลยไม่ได้ก็เป็นพันนี้แหละภารกิจเก็บลูกพลับก็ยังไม่เสร็จไว้มาต่อกันที่ อี พี สองในคลิปหน้าและจะพาไปเข้าสวนคุณลุงกันด้วยไปเก็บผลไม้สวนคุณลุงครั้งสุดท้ายของปีนี้ก่อนที่ใบไม้จะร่วงก่อนจะหนาวมาพาดูเนื้อของลูกพลับทั้งสองพันให้ดูกันพันแรกเนี่ยเป็นพลับที่มีรสฝาดผ่าออกมาเนื้อจะเป็นสีเหลืองแทบไม่มีเมล็ดเลยส่วนอีกพันเป็นพลับกรอบหวานที่เก็บสดทานจากใต้ต้นได้จะมีเมล็ดและเนื้อเป็นสีน้ำตาลคล้ายๆละมุดพันที่มีรสฝาดถ้าผ่านการแช่เหล้าญี่ปุ่นออกมาเนื้อก็จะฉ่ำหวานอร่อยและลูกพลับที่กินไม่ทันสุกเกินไปแล้วจะนิ่มแล้วก็เละเนื้อข้างในก็จะเป็นแบบนี้แต่ว่าหวานมากๆไว้มาเก็บลูกพลับต่อกันใน อี พี หน้านะ